สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง Pitha Sweden พาแซบนะคะ วันนี้ก็พามาโซเดอยู่ในสวนผักของเรานะคะ ทุกคน จะพามากิน ผัดวุ้นเส้นค่ะเมนูเราวันนี้เราได้ผัดวุ้นเส้นมานะคะ ทุกคนวันนี้เนาะ แล้วก็มานั่งโซเดอยู่ในแปลงผักของเรานี่แหละค่ะทุกคนแดดกำลังมาอบ เป็นอบอยู่ในเตานี่แหละในเตาอบเรานี่แหละ แล้วก็มาโซเดอยู่ในสวนผักของเรานะทุกคนเจ้าขา มากินผัดวุ้นเส้นด้วยกันนะคะ ทุกคนไม่ได้กินมานานนะไม่ได้ทำมานานแล้วค่ะ ก่อนจะกินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ ทุกคน ผักแก้มแล้วก็เราก็เด็ดเอาตรงนี้นะพี่น้องเนาะ มันง่ายๆดีกว่าเนาะทุกคนเห็นไหมล่ะผักส้มผักชี ผักกาดดอกก็มีแล้วก็ มะระเรากำลังแตกยอดเลยจะทำห้านให้นางอยู่เนี่ยแต่ว่ากำลังออกยอดดีสวยงามมากตามท้องเรื่องเลยเจ้าค่ะ ยอดโตวันโตคืนเลยพี่น้องเจ้าค่ะ มันก็พุ่งไปถึง ตุดพญาอินทร์พญายมพญาอะไรเนี่ย เทพดานั่นน่ะดอกมันแตกตุ๊บตุ๊บตับตับเลยค่ะมากินแล้วนะไม่พูดมากแล้ว2 นาทีผ่านไปไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ มาซวยผัดวุ้นเส้นกับพี่ตาลนะคะเห็นเนาะขยับเข้ามาหน่อยเนี่ย ผักเราก็แอมอยู่แถวนี้แหละทุกคนจ้ากินแล้วนะคะ นี่ค่ะผัดวุ้นเส้นค่ะผัดวุ้นเส้นใส่ ผัก วันนี้มารีวิวในสวน มีเห็ดหูหนู หมูสามชั้นค่ะ อร่อย เขาใช้ตะเกียบ จะมาตั้งนานแล้วนะพี่บอยบอกเนาะ นี่ค่ะ มันฝั่งนี้สวยนะ ผักชี ไม่ต้องล้างไม่ตาย ผักขึ้นช่ายก็มี ไม่มีตัวทาก <laughs> ข้างหลังเป็นคอมโพสต์นะคะ ปุ๋ยหมัก พวกผักพวกอะไรนะ ผักซีเหียนหอมมากเลยทุกคน อร่อยค่ะ ตะคริวกินพี่น้องบิดตัว โอ้ยตาย สดๆจากในสวน จากในไร่ของเรา อร่อย ต้นนี้จะแก่หน่อย ผักชีในสวนเราเอง ไม่ต้องเกรงใจ ต่อผักกาดทุกคน ขอโทษขออภัยด้วย มันไกลมือกันเอาไม่ถึง 500 ได้พี่พื้นที่ หวาน แต่ผักกาดหวานมากเลย ผักกาดที่เขาทำน้ำมันทุกคน ตรงนี้ก็มีมันเกิดแล้ว เก็บไปเอาเมล็ดมันปีหน้า ปีหน้าก็ปลูก พี่น้องคนไหนที่ปลูก ที่มีสวนผักกับพี่น้อง เวลาหน้าผักกาดลับนั่นน่ะ เวลาเมล็ดมันเกิดเราไปเอามาได้เลย ไปขโมยมาได้เลย <laughs> ไปขอสักต้นสองต้นของเขาอะไปตัดมาเลยพี่ ตัดแล้วก็เอามาเก็บไว้ ไปปลูก ตอนนี้ยังไม่กล้าไปขโมยเอาเนาะเพราะว่าเขาฉีดยาเยอะมากเลยน่ากลัว เขากลัวคนไทยไปเอาเนาะ เขาฉีดยา แต่สมัยก่อนมาอยู่สวีเดนใหม่ๆไปขนที คนเขาขนเยอะเนาะไม่ว่ากันนะก็มาเล่าให้ฟังประสบการณ์ ตอนหลังเขาฉีดยา ต้นหอมมีอยู่สองต้น ต้นหอมพันปี ก็อร่อยดีนะ ผักชี ขอประกาศอีกใบหนึ่งนะ คลิปนี้ต้องปังแน่ๆเลย รีวิวกินในสวนผัก ใหญ่เท่าหน้าพี่ตาเลย ทุกคนเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็คลิปพี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ผัดวุ้นเส้นในสวนค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตาและช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ตาด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ